สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน วันนี้ Kaset Part Time พาพี่น้องมาเยี่ยมชมแปลงมันสำปะหลังอายุ หนึ่งเดือนกับ แปด วันครับ สำหรับแปลงนี้นะครับเป็นมันสำปะหลังระบบน้ำหยดนะครับ Kaset Part Time ปลูกโดยที่ไม่ได้ฉีดยาคุมหญ้านะครับ ก็จะเห็นว่าหญ้า ก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ หายไปจากแปลงของ Kaset Part Time ครับ ถึงจะไม่หายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็หายไปมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ มันเรื้อครับ เนื่องจาก ในขั้นตอนการตัดท่อนพันธุ์นะครับ Kaset Part Time ได้นำ ยอด มันสำปะหลังที่เราตัดทิ้งนะครับ รวมทั้งต้น ที่เราไม่ได้เอาไว้ทำพันธุ์นะครับ ให้ขนออกไปทิ้งนอกแปลงนะครับ บางส่วนก็อยู่ในแปลงครับ แต่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ปลูกนะครับ เพราะ Kaset Part Time มองว่า มันสำปะหลัง ที่เราไม่ได้ตั้งใจปลูกครับ เช่นมันเรื้อนี่นะครับ ก็ไม่ต่างจาก วัชพืชประเภทอื่นๆ เช่นหญ้านะครับ ที่จะมาแย่งสารอาหารจากมันสำปะหลังของเราครับ โดยเฉพาะปีนี้นะครับ Kaset Part Time มีการลดการ รองพื้นด้วยขี้ไก่แกบนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะ จำเป็นแต่จะต้องควบคุมนะครับ อัตราการเกิดของมันเรื้อนะครับ ที่จะมาแย่งชิงอาหารของมันสำปะหลังของ Kaset Part Time นะครับ การทำแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการช่วยเพิ่มผลผลิตให้กับเราอีกทางหนึ่งนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายๆไม่ต้องลงทุนมากครับ